เอาละครับ ข้อ สามสิบแปด นะครับ ข้อ สามสิบแปด โจทย์พูดถึง ล็อกห้าส่วนสี่บวกล็อกสิบสี่ลบล็อก เจ็ดเอ็กซ์ ส่วนสาม เอาข้อนี้ง่ายมากเลยครับ เหมือนเดิมมันมาจากล็อก m ฐาน a บวกล็อก n ฐาน a ล็อกบวกล็อกเอาเลขหลังล็อกมาคูณกันกลายเป็นล็อก m n ฐาน a แบบนี้นะครับ ดังนั้นง่ายเลย ก็จัดการให้มันเหมือนกันสังเกตว่าฐานเป็นอะไรครับ ข้อนี้ฐานเป็นสิบทุกตัวใช่ไหม ดังนั้นก็ได้เป็นอะไร ล็อกห้าส่วนสี่คูณกับตัวไหนที่หน้าล็อกเป็นบวกเอาไว้อยู่ข้างบนนะครับ คูณสิบสี่แบบนี้ ลบ เจ็ดเอ็กซ์ ส่วนสาม ลบ เจ็ดเอ็กซ์ ส่วนสาม มันก็คือหารด้วย เจ็ดเอ็กซ์ ส่วนสาม ใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็เลยกลายเป็นสามส่วนด้วย เจ็ดเอ็กซ์ อยู่ข้างล่างแบบนี้ครับ เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ แล้วฐานเป็นอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้เขียนว่าเป็นเลขอะไรก็คือฐานเป็นสิบนะครับ เราทำให้มันอยู่ในรูป expo ได้ไหม เขียนย้อนกลับมาให้อยู่ในรูป expo จะได้คำนวณง่ายๆนะครับ อ่ะ ดังนั้นครู อ่ะ ขอตัดเลขหลังล็อกก่อนแล้วกัน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สอง หนึ่ง สอง สอง โอเค ดังนั้นเขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งครับ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง จะเท่ากับตัวเลขหลังล็อก ตัวเลขหลังล็อกเหลืออะไร เหลือ ห้า คูณ สาม ส่วนด้วย สองเอ็กซ์ ครับ แบบนี้ สิบ กำลังลบหนึ่งก็คือ หนึ่ง ส่วนสิบ หนึ่ง ส่วนสิบ เท่ากับ สิบห้า ส่วน สองเอ็กซ์ ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สองเอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โจทย์บอกว่าต้องการหา สองเอ็กซ์ ลบสาม มีค่าเท่าไหร่ แสดงว่า สองเอ็กซ์ ลบสาม ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด